สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
รอกล้องอยู่ไหมเนี่ย
แม่รอกล้องขึ้นมาก็ไหว้ค่ะ มาพี่น้องจ๋ามาแพ็คเห็ดนำกันเพราะพี่น้องหลายคนอันพาแต่ไปเก็บเนาะกลางเว้นแพ็คเห็ดกลางคืนพาไปหาจึงได้ลงคลิปพาเก็บเพราะพี่น้องจ๋าเนี่ย ผลงานของเรานี่
ดอกสวยๆ
ดอกสวยๆแล้วก็สิมาแจ้งในคลิปนี้ด้วยว่าเห็ดเริ่มหมดแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเริ่มหมดแล้วน้องอิ๋วก็สิบ่ได้รับคิวเพิ่มแล้วเพราะว่าตอนนี้คิวน้องอิ๋วยาวมากน้องอิ๋วก็สิทยอยส่งให้คนที่จองคิวไว้เด้อจ้ะแต่ถ้าแม่นไผอยากมาถ้าจองคิวคิดว่ารอได้บ่แน่รอบหน้าออกอีกอะก็มารอนำกันพ่อพี่น้องจ๋าแต่ว่าตอนนี้คือถ้าเกิดว่าได้มาน้องอิ๋วขอส่งให้คนที่จองเพื่อนจองคิวไว้ก่อนเด้อจ้ะนั่นแหละเฮ็ดก็เริ่มมืดแล้วพ่อพี่น้องจ๋า
แม่น แต่คิวต่อไปคือเห็ดโคนหลวงเลยบัดนี้
แม่น
ผู้ใดอยากลองอยากชิมกะทักเห็ดโคนหลวงจองได้บ่แม่นบ่แม่นยาวบ่เห็ดโคนหลวงก็ได้
แม่นจ้ะ
ยังบ่มีเนาะเพราะว่าเรายังบ่ได้เก็บ
ยัง มีแต่แบบถอดกัน บ่พอโล
แม่น
<laughs> กับบ่คุ้มส่งจ้ะแต่ว่า
นี่เห็ดมือนี่ค่ะส่วนมากสิเป็นดอกเริ่มเป็นแบบนี้แล้วจ้ะสิบ่เป็นหัวกระสุนเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่าคลิปหันยังอยู่เด้อพี่น้องทยอยปล่อยแต่ว่าพี่น้องสีว่าอ้าวคือเห็นปล่อยคลิปหลังจากนี้จากมือจากสองแบบนี้ค่ะนะ
แม่น เพราะว่าเฮ็ดมันหลายอีหลีเพราะพี่น้องจ๋าเขาก็ถ่ายไว้มือนึงถ่ายหลายหมู่แบบนี้นะก็สิทยอยลงเพราะว่าเราลงปุ้งเดียวก็บ่ได้เนาะอีกอย่างน้องอิ๋วเองก็บ่มีเวลาตัดคลิปด้วยเพราะพี่น้องจ๋า
แม่น
เอ็ดแต่นำเฮ็ดอันมัวแต่หามัวแต่แพ็ครับออเดอร์ส่งบางทีก็โทรศัพท์เครื่องเดียวอยู่กันสามคนเพราะพี่น้อง คนละเครื่องคนละเครื่องก็ผู้นึงตัดคลิปผู้นึงเอ็ดนั่นเอ็ดนี่ก็บ่ทบบ่ทัน
บ่ทันบ่ทันยอมรับว่าบ่ทันนี่ก่อนหน้านี้พีคอีหลีเฮ็ดมาแบบโอ้แพ็กกันแบบเนาะนั่นแหละแล้วก็นอกเหนือจากที่เฮาหานี่ก็รับจากญาติพี่น้องกับคนพื้นที่นี่นำ
ตุ้มๆแม่น
ส่งให้พี่น้องจะบ่แม่นว่าโทษแต่ เฮาหาเนาะน้องอิ๋วเนาะแต่เฮาหาก็ได้หลายสิบโลอยู่เด้
แม่น จ้ะแต่ว่าเราเราก็พยายามคัดเอาสวยๆ
แม่น ญาติพี่น้องคนรู้จักเพิ่นได้แบบนี้เพิ่นก็เอามาส่งให้น้องอิ๋วก็รับในราคาที่แบบโอ้ คุ้มค่าย่างอะเนาะ
แม่น
ไอ้น้องอิ๋วก็ส่งให้พี่น้องนั่นแหละแล้วก็พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าถุงส่งถุงซีนอยู่
แม่นจ้ะ
พอได้ส่งค่ารถแม่อยู่ไหมแน่เออ
แม่น หนึ่งพันบาท
เออ
หนึ่งพันบาทตั้งแต่มา
เออ ค่าค่าแรงแพ็คของนี่ในวันเท่าใด
วันละหนึ่งร้อย
บอกแล้ว
ขั้นต่ำขั้นต่ำ
<laughs> ต่ำโพด ขั้นต่ำโพด
วันอย่างดีอะ
เออ
สามร้อยห้าสิบแล้วบ่ซุมื้อนี้ก็บ่รู้เนาะ
วันละสี่ร้อยค่าแรงขั้นต่ำ
ในจะโอทีอีกอะ
แม่น
ดึกดื่นเที่ยงคืนกับปุ๊ก ดึกดื่นเที่ยงคืนกับปุ๊กมาแพ็คแม่นเดี๋ยวนี้บอก
เออมีเฮ็ดมาดึกกับแพ็คดึกเลย
อ่า ในจะโอทีอีกอะ
เออนั่นแหละ
รวมๆแล้วก็หนึ่งพันบาท
เออ หามือนี่ฮะหนึ่งพันบาท
แม่น
เออ นี่แหละ
นี่พ่อพี่น้อง ก็จะแพ็คแบบนี้ นี่ อันนี้ก็คือห่อหนังสือพิมพ์สองชั้น
เราจะหันไปทางเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ เพราะว่าเวลาเขาแพ็คอะเพื่อนจะได้รู้หัวรู้ท้ายเพื่อนจะได้ระวังเพราะหัวเพื่อนน่ะจะเอ่อช้ำง่ายกว่าขาไง
อืม อืมพนักงานเพิ่นก็ได้
นั่นแหละ แม่น
พนักงานส่งห้องเย็นเด้อจ้ะ
จ้ะ
แท็กซีนส่งห้องเย็นถุงละโลละโล ดอกงามอีหลีมื้อนี่ไผสิเป็นผู้โชคดีเนาะพุ่นดอกเฮ็ดตัว
แม่น
ขาเฮ็ดกับผู้ถึกบางหมู่กับขาน้อยถึกบางหมู่กับขาใหญ่กับคะๆกันไปแม่น
เป็นเรื่องปกติจ้ะแต่ถามว่าเรื่องรสชาติก็คืออร่อยอยู่ดี
หวานหอม บุ้ยดอกนี่
แบบ
มักใหญ่เลย
อืม
สติ๊กเกอร์ได้นี่แพ็คไว้เมื่อหลายเติบอยู่จ้ะนี่เด้มานี่
จะได้อีกอยู่ดอก
แพ็คลวกแพ็คอันนี้ใส่พริก
ก่อนหน้านี้ไม่ได้แพ็คเมือเลย เพราะว่าตู้น้องอิ๋วเต็มบ่มีหม่องแช่
เนาะ
ขายอย่างเดียวจะดอกบานก็ขายแต่บัดนี้
อืม
บัดนี้มีหม่องแช่และเดี๋ยวลวกไว้เมื่อบ้าน ดอกตูมดอกบานบัดนี้ไปหาเพิ่มคันว่าเกิดว่ามันมีลักลอยจังสิก็ลวกเมือหมดเลย
แม่น พอก่อนหน้าหนึ่งบ่มีเวลาลวก สองก็อยาก ส่งให้พี่น้องก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเก็บแต่ก็ได้อยู่นี่แล้วก็ก่อนหน้าก็ในตู้ก็มีอยู่นี่เด้
อืม
นี่เด้น้องอยู่ก็พยายามเลือกแบบนี้แหละ สวยแต่สิติดดินไปนิดๆพี่น้องบ่ถึงกับหลายตรงนี้นี่ซ้ำนี้แหละดินค่ะซ้ำที่เห็นนี่แหละ
อืม ว่าต้องติดไปด้วยจ้ะเฮ็ดเราจะได้แบบสดอยู่ตลอด มันช่วยเฮ็ดให้เราเฮ็ดให้เฮ็ดของเรามันสดมันอันนี้
แม่น
ไปฮอดพ่อแม่พี่น้องนะ
ผู้ใดได้ลองชิมแล้วก็คอมเมนต์รีวิวหน่อยเด้อ
อืม
ว่าถูกใจอะไรยังไงส่ำไหน
แต่ส่วนมากแล้วอ่ะถูกใจพ่อพี่น้องจ๋าเอ่อที่สั่งๆนะน้องอิ๋วนี่มีแต่ลูกค้าเก่าๆพ่อแม่พี่น้องคนเก่าๆแบบ บางคนเออสั่งมาลองก่อนหนึ่งโลพะนะพอได้ลองชิมปุ๊บกลับมาสั่งอีกน้องอิ๋วหกโลคุณ
เอ้ย
แม่น คักขนาด
พักขนาด ปีแรกที่แบบเอา น้องอิ๋วจริงจังกับเรื่องการส่งเฮ็ด
แต่ แม่น ใช่แต่ละปีค่ะพ่อพี่น้องถามถามน้องอิ๋วกับโบรับพ่อพี่น้องจ๋าเพราะว่าหลายๆเรื่องน้องอิ๋วบ่ค่อยสะดวกเนาะแต่ว่า
นี่ก็คือกันแหละบ่มีรถยนต์เนาะ
แม่น้องอิ๋ว
ไปส่งห้องเย็นในเมืองพู้น
แม่น้องอิ๋วก็ให้ลุงป้าพาไปเอาเพราะพี่น้องจ๋าก็รบกวนเพื่อนนิดนึง
แม่นแต่แต่ก่อนหน้าค่ะถ้ามื้อละ
นั่นแหละ
ออเดอร์มื้อละบ่กี่โลค่ะฟิล์มสิขับรถไปส่งเองเนาะใส่
แม่นจ้ะไปส่งกันสองคน
มอไซค์ไปพายใส่กระเป๋าไป
แม่นขับรถหกสิบกิโลไปส่งกันเองขับมอเตอร์ไซค์ไปสองคนเพราะพี่น้องจ๋าเถื่อกับพี่ฟิล์มไปคนเดียวเพราะว่าน้องอิ๋วก็ตัดคลิปตัดหยังอยู่รออยู่บ้านแบบเนี้ยนั่นแหละ
เออ แต่ถ้าถ้าได้หลายก็คือให้ลุงให้
แม่นจ้ะให้ลุงให้ป้าพาไปรถใหญ่พาไปถ้าเกิดว่ามันยี่สิบสามสิบโลจังเสีย
แม่น
แต่ถ้าแบบบ่เกินสิบโลอีลักอันปลายปลายยี่สิบโลแบบนี้น้องอิ๋วไปส่งเองนะเพราะพี่น้องยี่สิบโลอ่ะรอบที่แล้วไปส่งกันเองสองคน
อืม
ใส่ถุงทะเลโอ้ย
โอ้ระวัง
ใส่ถุง
มือ มือนะที่ที่ฟิล์มไปเขาแมคโครไปหาถุงซีลมือน่ะมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์ในช่องแม่ว่าเจอฟิล์มอยู่แมคโครแต่บ่กล้าทักบ่หรือหรือแต่บ่ได้เข้าไปทักว่าซั่น
อ๋อ อ๋อน่าจะใช่พี่ฟิล์มไปหาถุงซีลถุงซีลน้องอิ๋วมืดแต่ว่าพูดถึงยี่สิบโลอ่ะ ใส่ถุงทะเลไปใส่ใต้เบาะไปใส่กระเป๋าไปพ่อพี่น้องจ๋าแต่ก็พยายามแบบจัดให้เฮ็ดเอาบ่ช้ำ
<laughs> แม่น ปีหน้าว่าสิดาวน์รถจักคันแล้วแม่เนี่ยแต่ปีนี้บ่ไหว
แม่ ว่าพี่น้องจังไดไผใจดีล่ะ เบิ่งคลิปให้น้องอิ๋วทั้งมื้อทั้งวันเนี่ยเด้อช่วงนี้กำลังหาตังค์เด้อ
<laughs> น้องอิ๋วยังมีรถปิกอัพรถ
แน่น
ใช้งานสักคัน
ไว้เอาไว้ถ้าไปส่งเฮ็ดส่งของไว้ว่าพี่น้องมันจะได้สะดวกจ้ะ
นะ อันนี้มีแต่มอไซค์ ถ้าว่าหั่นก็ กันบ่ไหว หามือสองมือสองมือสามนี่นะเนาะ
มือสอง <laughs> มือสามเลยบ่แม่
โย่เฮาบ่รู้เนาะว่ามันสิมือใดแล้ว
เนาะ ไปเบิ่งเท่าที่ไปเบิ่งมาบางเทื่อหกมือ
เท่าที่เฮาไหวเออมือหกมือเจ็ดก็อย่าแล้วแต่ยังบ่แม่นเอาเอามาซ่อมได้แต่ว่า
แม่นเอามาพอ เอามาเอาสภาพดีจ้ะหรือว่าแม่ไผอยากขายรถแนะนำน้องอิ๋วได้แต่ว่าช่วงนี้บ่เอาของหาดใหญ่เด้อ
เนาะ <laughs> ว่าย้านเนาะเออแล้วก็
แม่นย่านแต่ว่าจังใดกะเออเรื่องน้ำท่วมอีกนะแม่เนาะ
เนาะเป็นกำลัง
จังใดก็เป็นกำลังใจพ่อพี่น้อง
เบิ่งข่าวแล้วก็หดหู่นำเนาะ
แม่น้องอิ๋วนี่ให้นะเพิ่น
เอออีตน
น้องอิ๋วอ่ะอีต้นอีต้นหมูหมาน้องอิ๋วอ่ะบ่ได้เลยกับหมูกับหมากับแมวกับหมานี่บ่ได้เลยพ่อพี่น้องจ๋าแล้ว
<laughs> อืม
สงสารนะเขาช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เนาะพูดถึงแล้วก็คนนี่ก็บอกเลยว่าเบิ่งข่าวก็คือหดหู่มาก
แม่น
เป็นกำลังใจพ่อพี่น้อง ช่วยเหลือกัน หลายบ่ได้เนาะเราก็บ่มีกำลังพอ
แม่น
ก็ได้แค่ส่งกำลังใจอดทนกันไปจ้ะ
ผู้ใดกำลังพอกะไปซอยกันเนาะ
แม่ช่วยกันได้แค่บริจาคอยู่ทางบ้านนี่แหละ โอนบริจาคช่วยกัน
หนักอีหลีได้เจ้าวะหนักเลยแหละติดตามข่าวอยู่ก็คือเว้าหั่นแหละได้แต่ส่งกำลังใจเบิ่งแล้วก็อู้ยตนเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
น้ำท่วมท่วมมิดหลังคาเลย
อืมส่วนเรื่องรถน้องอิ๋วก็อยากเบิ่งแบบว่าเอามาพอได้ใช้งานก่อนบัดพอเก็บเงินได้สักก้อนก็ค่อยว่ากัน
ไปใส่มาใส่ง่ายเนาะ
แม่น
ไปส่งของเนี่ยลักๆก็ได้
จ้ะอยากได้มาทำงานเฉยๆอยากได้มาส่งของอยากได้ไปเก็บเห็ดแบบนี้จ้ะแค่นี้เลยอยากได้แบบเออบ่ต้องเอาอันนั้นมากแบบมื้อนึงมีตังกว่านี้เราค่อยว่ากันเนาะ
แม่น อืมถ้าสิป้ายแดงเลยมันก็จบหั่นแหละแต่ว่าโอ้โห
ให้มีตังกว่านี้ก่อนบ่
อืม ปีหน้าเอาคักๆเอาเอาพอได้ดาวน์รถเลย
ดาวได้แล้วรถน่ะปีนี้ก็ได้
ผ่อนได้บัดนี้
ผ่อนก็ได้
<laughs>
มีแล้ว
อืม
มีสำรองแล้ว
อืมเหลือสามสี่โล
มีสำรองแล้วแต่ว่าเดี๋ยวกู้แม่ติ๊กเพิ่มสักหน่อย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งตอนซีลบัดนี้ว่าซีลแล้วหน้าตามันจะออกมาแบบใด
อุ้ยสวยอ่ะ ทำไมเหลือแต่สวยอ่ะ
สวยเลยเนาะ
สวยมาก
มันก็สวยทุกดอกอะไรนี่
สวยจนบางทีอยากเก็บไว้กินเองอะแต่ว่าบ่ได้บ่ได้
อืม
ขายดีกว่า
ขายตอนนี้นาทีนี่หันคือแบบว่าส่งเอฟพี่น้องเลย
แม่นอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้กินนานแล้วพ่อแม่พี่น้องแบบขายขายเถอะน้องอี
กดเอฟมาก็ได้
อยากลองกินอยากลองกินอยากกินเนาะ
แม่น
อยู่กับบ่ขายสักทีเนาะอยู่บ่ฮู้วิธีการส่งบ่ฮู้ว่าต้องทำยังไงแต่ละปีก็ได้ พอนานๆไปพุ่นพ่อแม่พี่น้องหลายคนแนะนำเอ็ดแบบนั้นแบบนี้กันแต่พอได้ขายกิน ได้ลองส่งลองหยังกะนั่นแหละจ้ะอ่ะพี่ฟิล์มมาเอาไปซีนนี่
แม่น อืม เตรียมเครื่องซีนแล้วนะ
พนักงานซีน คนละหน้าที่
ดีครับ
คนละหน้าที่อันนี้เหลือประมาณครึ่งโล
ทั้งซีทั้งส่ง
ห่อไว้ก่อนเผื่อมีมาเพิ่ม
ใช่
แต่ถ้าบ่มีกะ ไปหาเพิ่มเผื่อได้เติมให้มันเต็มโล
หนังสือพิมพ์ก็ห่อสองชั้นคุณจ้ะ แบบนี้วิธีการส่ง
พี่น้องแนะนำให้ใส่กระดาษอย่างก็
บ่หัวกระดาษอะไรอะไรไม่รู้
แต่บอแบบนี้แหละพี่น้องหนังสือพิมพ์นี่แหละมันบ่พอ ไอ้มึกละลายใส่ดอกล่างเอาไปถึงก็ได้
อืม
มันบ่ได้ซึมเข้า ไอ้ในตัวเฮ็ดและเอ็ดให้เกิดอันตรายขนาดนั้นดอกจ้ะ
แม่นจ้ะถ้าบ่ห่ออันนี้
ไปฮอดพี่น้องก็ล้าง ที่จริงหนังสือพิมพ์นี่แหละ
แม่น
work สุดเนาะแล้วเรื่องมันซับนู่นนี่นั่นอีก
แม่นจ้ะ อย่างอื่นมันก็เพราะคำนึงถึงเอ่อต้นทุนราคาพ่อพี่น้อง
อืม
บางทีถ้าแบบเออกระดาษที่พ่อพี่น้องแนะนำอ่ะมันอาจจะมีราคาสูงมั้งอะไรสูงไปหรือเปล่า
แบบนี้แหละแบบนี้แหละ
เพราะว่าเขาส่งทีละเยอะเออแม่นมันสะดวกเลยหาซื้อง่ายด้วยพ่อพี่น้องจ๋า
อืม ซับ ซับความชื้นนี่แหละมันบ่พอซึมเข้าดอก
คุณแล้วก็ซีนเครื่องซีนออดออดอยู่คุณจ้ะ ซีนออกมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่าเป็นจังได